ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร
ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรา
เอาละครับมาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับคุณสุภานีเพิ่มทองคุณนิดนะครับคุณนิดมีอาการปวดข้อเข่าใช่ไหมครับ คุณป้าปวดเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทีแรกปวดทั้งสองข้าง
ใกล้ๆใหม่
ปวดทั้งสองข้างค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้อาจารย์ที่โรงพยาบาลน่ะบอกว่าให้ผ่าเพราะว่าเข่าเสื่อม
ข้อเข่าเสื่อม
จะผ่าทั้งสองข้างก็กลัว
ครับ
เดินไม่ได้ก็ผ่าขอผ่าข้างเดียว
ผ่าทีละข้างเพราะว่าจะได้เดินทีละข้าง
ค่ะ ค่ะ ไม่จะไล่ <laughs> คือผ่าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเราจะไล่ถ้าเป็นยังไงเราจะไล่ใช้ได้
อ๋อ เผื่อมีปัญหาข้างหนึ่งก็ยังใช้อีกข้างเดินได้
ค่ะ
เดินทีละขา
แล้วท่านี้
<laughs> ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
67 66ค่ะ
66นะครับแน่นอนนะครับน่าจะเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมนะครับ
ย่าง 66 ค่ะ
คืออาการปวดของคุณป้าเองเนี่ยปวดจนเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ปวดมากคือเดินได้แต่ว่าไม่มากอ่ะ อันนี้อาจารย์บอกว่าเข่าเสื่อมมากก็ให้ผ่าก็เลยลองผ่าก่อนข้างหนึ่งท่านี้ผ่าครั้งแรกเนี่ย มันก็ไม่ดีขึ้น
อ๋อนี่ผ่าแล้ว
ผ่าแล้ว
ข้างไหนฮะ
ข้างซ้ายค่ะ
ข้างซ้ายนะครับผ่ามานานหรือยังครับ
ผ่ามาได้ปี52
ตั้งแต่ปี 52 2ปีและประมาณ2ปีนะฮะ
กันยา 52 ค่ะแล้วไม่ดีขึ้นอาจารย์แก้ให้ครั้งที่สองก็ผ่าเดือนธันวา1 ธันวา
ครับอาจารย์ครับผมเรียนถามอย่างนี้พอ ประมาณได้ไหมฮะว่าถ้าต้นทุนดีการผ่าตัดสมบูรณ์ การเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือการแก้ไขอะไรในข้อเข่าที่เป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์นะครับ จะช่วยให้เรากลับมีความสมบูรณ์ได้ ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
มันคงไม่100%เพราะมันไม่ใช่ของจริง
ครับอันนี้คือต้นทุนดีนะฮะต้นทุนดีสมบูรณ์ทุกอย่าง
นะคะ ยังไงก็ไม่100%
ประมาณเท่าไหร่ ไม่ร้อย
คือคงจะได้เก่งที่สุดก็ประมาณ 90%
เต็มที่
นะคะ
90% แต่ต้นทุนไม่ดีน้ำหนักตัวมากทิ้งระยะเวลาไว้นานการผ่าตัดที่อาจจะไม่เต็ม 100%
ก็ลดลงตามลำดับ
ครับ
นะคะ
ซึ่งเราก็ตอบไม่ได้
ค่ะอย่างของคุณนิดนี่ปัญหาอันหนึ่งที่คิดว่า มันกลับคืนมาสู่ปกติได้ช้าเนี่ยก็คือน้ำหนัก นะคะ
แล้วก็อายุด้วย
แล้วก็อายุเพราะว่าคนเราอายุเยอะเนี่ยการที่จะ
ครับ
รื้อฟื้นให้มันกลับคืนเหมือนเดิมเนี่ยมันจะช้ากว่าคนอายุน้อยๆ
ครับ
เราสังเกตดูเด็กเนี่ยวิ่งไปหกล้มแขนหักเนี่ยอาทิตย์เดียวก็หายละ
เออ
แต่ถ้าคนสูงอายุเนี่ย3 เดือน4 เดือนก็ยังไม่ดีขึ้น
เอาอย่างนี้ผมก็ผ่าตั้งแต่40เลยไม่ดีเหรอฮะอาจารย์
นะครับ
ก็เชิญนะฮะคุณต้นโรงพยาบาลรับอยู่
ใช่ไหมฮะ
คนไม่เป็นไรเขาก็ผ่าให้นะคุณต้นอยากจะจ่าย
แต่ไม่ผ่าดีกว่า
เอ้าก็อาจารย์บอกว่าผ่าตอนเด็กมันฟื้นได้เร็วกว่านะนั่นสาวๆเนี่ยผ่าก่อนสัก40เนี่ยกำลังดีเลยนะฮะ
แต่ถ้ารู้จักอาจารย์ก่อนที่จะผ่านะ
ครับ
ก็ไม่ผ่า
ครับคุณนิดครับ
อ้าว แล้วมาเล่าให้ผมฟังอยู่ตั้งนาน
คุณนิดครับ
ถ้ารู้จักก่อนก็ไม่ผ่า
แล้วมันเกี่ยวกับ Operation BIM ยังไงฮะ
เออเนี่ยกำลังจะถาม
ตอนนี้ยังไม่ทราบเลย
อ๋อพอทานไปได้สักหน่อยก็ ข้างที่ไม่ผ่าเนี่ยมันจะดีขึ้นค่ะนอนก็ไม่ปวด
เออ
แล้วเวลาเราไปช้อปปิ้งไปอะไรนี้มันก็ พอไปได้
มันเดินเร็วกว่าอีกข้างหนึ่งที่ผ่า
ไม่
ผม คือเดิมทีมันปวดสองข้างใช่ไหมครับ
ค่ะ เท่ากัน
แล้วก็เท่ากัน
แล้ว
ปวดเท่ากันเออ
ค่ะ
ก็ไปผ่าข้างหนึ่งเพราะกลัวว่าผ่าสอง
ข้างซ้าย
กลัวผ่าแล้วมีปัญหา
ข้างแล้วมีปัญหา โอเคก็เหลือไว้ขาหนึ่ง
ค่ะ
อืม
แต่ปรากฏว่าผ่าแล้วไอ้ขาที่ผ่าก็ไม่ดีกลับไม่ดี
กลับไม่ดี อาจารย์ก็แก้ให้
ขา ก็แก้ให้ก็ยังไม่ดี
ครับ
ก็ คงจะดีขึ้นมั้งอาจารย์ให้เวลา6
ดีขึ้นนิดหน่อย
เดือน
ครับ
รออีก6 เดือน
แล้วขาที่ไม่ผ่า ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ก็ใช้งานได้ เกือบเหมือนเดิม
ตอนนี้ขาที่ไม่ผ่ากลับเหมือนเดิม
เกือบเหมือนเดิมเลยนะ
ฮะ
คือดีขึ้นแล้ว
ฮะ
เดินขึ้นได้โดยไม่ต้องผ่าอย่างนั้นใช่ไหม
ฮะเดินได้ แล้วนอนก็ไม่ปวดฮะ
ครับ
นอนก็ไม่ปวด
ครับ
ปกติถ้าเราจับเนี่ยมันคล้ายๆกับ เพราะเข่ามันเสื่อมใช่ไหมฮะพอเราจับมันจะปวด
เนี่ยฮะ มันจะมีกรุบกรับกรุบกรับนะฮะ
ฮะ
ครับ
เป็นขนมกรุบกรอบอยู่ในหัวเข่าอะฮะ
ครับ ครับ คือเรื่องนี้เรามีประสบการณ์ของผู้ที่บริโภคผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับบางรายเนี่ยหมอให้เข้าผ่าตัดสองข้างนะครับเพราะว่าเดินไม่ไหวแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ
ก็เข้ามาฟังการบรรยายแล้วภายใน4วันเนี่ยเขาก็มา ยกโยกยงโยยงโยกให้ดูนะครับ
ฮะ
ครับภายใน 4 วันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ชัดเจนก็อาการดีขึ้น
4 วันเลย งั้ นให้อาจารย์ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบิมเข้าไปทำอะไรกับเรื่องของข้อเข่า
โอเคประการแรกทีเดียวก็ลดอาการอักเสบนะฮะ
ครับ
แล้วเราก็มีงานที่เราเคยเสนอที่ในที่ประชุมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีว่าบิมเนี่ยมันไปสร้างกระดูกอ่อน
ครับ
อืม
แล้วก็ระงับการทำลายกระดูกไปด้วย
อืมอืมฮึ
เพราะฉะนั้นก็คงไม่แปลกใจว่าอีกข้างหนึ่งมันถึงได้ดีขึ้น
ครับ
ครับแต่ก็อย่าประมาทนะครับอย่าไปวิ่งนะฮะ
อืมอย่าไปวิ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ก็จะรักษาไว้ให้ดี
อาจารย์ก็แนะนำว่าให้ควบคุมน้ำหนักนิดนึง
ฮะ
นะครับ
ผมถามนิดหนึ่งฮะเพื่อจะเป็นความรู้สำหรับคนที่เข้ามาร่วมฟังด้วย ใช้นานเท่าไหร่ให้อาการปวดนั้นถึงจะหาย
อ๋อ ครั้งแรกเลย2 เดือนก็รู้แล้วค่ะว่า
2 เดือนวันละ
สองเดือนก็รู้
วันละทีแรกก่อนนอน2 เม็ด
ก่อนนอน 2 เม็ด
เช้า 2 เม็ด
ใช่ไหม
เช้า2 เม็ดค่ะ
แล้วก็ก่อนนอน
2 เม็ด
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอาการปวดหายไป
มันจะดีขึ้น
ทีละนิด
ฮะ แล้วหลังจากนั้นก็
ครับ
ลดลงมาเหลือเช้า2 เม็ด
อ๋อหรือวันละครั้ง
วัน ละครั้งอ่าฮะ
ค่ะ เพราะว่า ก่อนนอนนี่จะลืมส่วนมากก็
อืม
เรามีแคปซูลแก้ขี้ลืมด้วยนะฮะ
เลย
อ่าฮะ
แก้เพิ่มความจำมีไหมฮะ
<laughs>
พออายุมากแล้วความจำมันจะลดลง
ครับแต่จำได้แต่เรื่องอื่นนะฮะ <laughs> เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับผู้มีประสบการณ์ของเราสองท่านด้วยครับขอบคุณมากครับคุณนิดครับ